อย่าโทษตัวเองไปทุกเรื่อง เพราะคุณทำดีที่สุดแล้ว สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจทุกวัน ช่องเล็กๆนะคะที่อยากเป็นพลังใจให้คุณทุกวัน หัวข้อวันนี้นะคะก็คือ อย่าโทษตัวเองไปทุกเรื่อง เพราะคุณทำดีที่สุดแล้ว บางครั้งนะคะ เราชอบถามตัวเองว่า ฉันผิดตรงไหนนะ ฉันไม่ดีพอใช่ไหม ถ้าฉันทำได้ดีกว่านี้ เรื่องมันคงไม่จบแบบนี้หรอก คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ โทษตัวเองไปทุกอย่าง ทั้งที่บางเรื่องคุณไม่ได้ควบคุมมันได้เลย จริงอยู่ที่ว่าการยอมรับผิดเป็นสิ่งที่กล้าหาญ แต่การแบกรับผิดที่ไม่ใช่ของเรา มันกลับทำร้ายตัวเราโดยไม่รู้ตัว เพราะในความเป็นจริง คนเราทุกคนมีขีดจำกัดของตัวเอง เราทำได้ดีเท่าที่เราไหว คุณไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง คุณไม่ได้แกร่งจนไม่รู้สึกอะไร และคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้ใครรัก ลองมองย้อนกลับไปให้ดี คุณผ่านอะไรมามากแค่ไหนแล้ว คุณพยายามแค่ไหนในทุกวัน คุณอดทนเพื่อใครหลายคนขนาดไหน แต่คุณลืมให้ความเข้าใจกับตัวเอง เพราะคุณมัวแต่โทษตัวเอง อย่าทำแบบนั้นอีกเลยนะคะ เพราะการให้อภัยตัวเองไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการยอมรับว่าเราก็คือมนุษย์ธรรมดาที่เจ็บเป็นร้องไห้เป็น และต้องการกำลังใจเหมือนกัน ต่อจากนี้อยากให้คุณลองพูดกับตัวเองบ้างนะคะว่า ฉันไม่ผิดทุกเรื่อง ฉันทำดีที่สุดในแบบของฉันแล้ว ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาด ฉันเรียนรู้แล้วและฉันจะไปต่อ ฉันให้อภัยตัวเอง และฉันจะกอดตัวเองไว้แน่นๆ อย่ารอให้คนอื่นมาเข้าใจ จงเริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อน คุณคือคนที่ใช้ชีวิตนี้ร่วมกับตัวเองมากที่สุด อย่าให้คำพูดหรือการกระทำของคนอื่นมาทำให้คุณลืมเห็นคุณค่าของตัวเอง และจำไว้นะคะ บางเรื่องไม่ใช่ความผิดคุณ มันแค่ไม่ใช่เส้นทางของคุณก็เท่านั้นเอง สิ่งที่ใช่จะเข้ามาเมื่อคุณพร้อม และไม่ฝืนอะไรที่ฝืนใจ สุดท้ายนี้หยุดโทษตัวเองแล้วเริ่มขอบคุณตัวเอง เพราะคุณเดินมาไกลขนาดนี้ได้ คุณเก่งมากแล้วจริงๆ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลังใจทุกวัน เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆนะคะ แบบนี้ในทุกเช้า แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะว่าคุณมีพลังในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเสมอ